จางจุนหมิง ฉันซื้อเครื่องดื่มมาให้ คุณจะได้ช่วยทำให้ทีมได้คะแนน ได้สิ ฉันจะทำเพื่อเหยาเจ้อ ฉันได้ยินมาว่าพี่เหยาเจ้อไปเดท มีผู้หญิงคนไหนมาจีบเขาบ้างไหม อ๋อ คุณกำลังพูดถึงเรื่องเดิมพันสินะ เดิมพันเหรอ เล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ นี่มองอะไรอยู่น่ะ เขาไม่ได้มา นายหมายถึงหลินชั่วเหรอ ไม่มาก็ไม่มาสิ อย่าจริงจังนักเลย ฉันไม่ได้จริงจัง ฉันเล่นกับคนอื่นได้ แต่คนอื่นจะมาเล่นกับฉันไม่ได้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉันอุตส่าห์ใช้เงินจ้างคนไปรบกวนนาย แต่ก็ทำอะไรนายไม่ได้เลย ความสัมพันธ์ของพวกนายมีอะไรคืบหน้าบ้างไหม วันนี้เขาไม่มาเหรอ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง วันศุกร์นี้สำเร็จแน่ ฉันไปสืบมาแล้วว่าหยุนเหยาเจ้อไม่ได้อยู่ในโรงเรียน ไม่ว่าโรงเรียนของเราจะชนะในนัดแข่งกระชับมิตรหรือไม่ หลังเลิกเรียนมันก็จะโดนดักกระทืบแน่ ฉันไม่ชอบมันมานานแล้ว แข่งทีไรก็มีแต่คนมาเชียร์มันตลอด ใช่ ฉันจะกระทืบเท้ากับมือของมันให้มันกระโดดไม่ได้อีกต่อไปเลย ใครวะ อยากตายหรือไง นายต่างหากอยากตายหรือไง แน่จริงก็เข้ามาพร้อมกันสามคนเลยสิ ทำไมไม่มาดูฉันเล่นล่ะ มีเรื่องในห้องเรียนนิดหน่อยน่ะ หัวหน้าห้องเลยให้ฉันไปช่วย ตอนนี้ หัวหน้าห้องเรียกแล้ว แค่นี้ก่อนนะ พี่เหยาเจ้อ ยินดีด้วยนะ วันเสาร์นี้เป็นวันเกิดของฉัน พี่จะมาอยู่กับฉันไหม ไปปาร์ตี้ด้วยกันไหม วันเกิดเหรอ เตือนฉันด้วยละกัน นายอยู่ไหน ฉันจะพานายกลับบ้าน วันนี้ฉันมีธุระต้องไปทำน่ะ ฉันเลยกลับบ้านมาก่อนแล้ว พรุ่งนี้เช้าฉันจะไปรับนะ ไม่ต้อง ฉันอยู่หอพักเจียงอี้น่ะ แอบในห้องน้ำ นายอยู่ไหน กินข้าวอยู่ที่โรงอาหารน่ะ วันศุกร์ หลินชั่ว นายเป็นอะไรเนี่ย นายซ่อนตัวแบบนี้มาหลายวันแล้วนะ นายโสด นายไม่เข้าใจหรอก นายบอกว่านายไปเดินเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นไม่ใช่หรอ รอฉันก่อน อย่าทิ้งฉันสิ น่าอายชะมัด เขาโกหกฉันอีกแล้วสินะ